สวัสดีครับ คุยกันหลังเกมครับ อินเตอร์บุกไปเอาชนะเอมโปลีถึงสตาดิโอ กาโล กัสเตลลานี ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ครึ่งแรกกับ ครึ่งหลังมีความแตกต่างกันพอสมควรครับ โดยในครึ่งเวลาแรกก็คงต้องบอกว่าอินเตอร์ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับ แม้ว่าอินเตอร์จะได้เปรียบจากตัวผู้เล่นก็ตามนะครับ สิบห้า นาทีแรกผมคิดว่า อินเตอร์เหมือนจะยัง ไม่ตื่นสักเท่าไหร่ครับ เหมือนเล่นไปแบบเหมือนซึมซึมกระทึงกระทือยังไม่ค่อยมี energy สักเท่าไหร่ จนเปิดโอกาสให้กับอูลาโซบัคเคน ได้ทักทายก่อน พอ โซบัคเคนยิงจังหวะนี้ปุ๊บ ผมรู้สึกว่านักเตะอินเตอร์เหมือนจะเริ่มกลับมา ฟื้นแล้วว่าเอ้ยตอนเนี้ย เรากำลังลงสนามนะ เกมกำลังดำเนินนะ แล้วตอนเนี้ยทีมต้องการสามแต้มนะครับ ในช่วงประมาณ หลังจาก สิบห้า นาทีแรกของครึ่งแรกนะครับ คงต้องบอกว่านักเตะที่โดดเด่นที่สุดในสายตาของผมก็คือนิโคโล บาเรล่าครับในตำแหน่งเรจิสต้า ความโดดเด่นของบาเรล่าใน ครึ่งเวลาแรกก็คงต้องบอกว่าเป็นเรื่องของทั้งการคุมจังหวะของเกม การออกบอลสั้น การออกบอลยาว การเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุก หรือการเข้าไป support ในพื้นที่ Final Third ของเอมโปลี ถือว่าทำได้ดีนะครับ นอกจากนี้แล้วผู้เล่นในตำแหน่ง mezzala อย่าง ดาวิเด ฟรัตเตซี่หรือเฮนริก มาคิตยานก็ ทำหน้าที่ support ได้เป็นอย่างดีโดยโดยเฉพาะการช่วยประคองพื้นที่แนวรับของตัวเองก่อนที่อินเตอร์จะเริ่มทำเกมรุกเข้าใส่เอมโปลีนะครับ จุดเปลี่ยนของเกมผมคิดว่าคงมาจากใบแดงของซาบาโกกริซิเซ่นะครับ ผู้เล่นกองหลังชาวจอร์เจียของเอมโปลีผมว่าจังหวะเนี้ย ผู้ตัดสินทำถูกต้องแล้วที่ตัดสินใจให้ใบแดงแก่โกกริซิเซ่นะครับเพราะว่าจังหวะ ย่ำใส่มากุสตูรามเนี่ยมันไม่โดนบอลเลยคือเหมือนเสียบมาผิดเลยครับแล้วก็ไปโดนขาเต็มๆเลยซึ่งอันนี้ ผู้ตัดสินตัดสินถูกต้องแล้วครับควรจะเป็นใบแดงนะครับ ในช่วงครึ่งแรกเหมือนที่ผมบอกไปตอนต้นครับก็คือว่า อินเตอร์ ยังไม่สามารถที่จะฉกฉวยโอกาสจากการที่เอมโปลีมีผู้เล่นที่น้อยกว่าเรานะครับ การโจมตีค่อนข้างช้าการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกของผู้เล่นแดนกลางถ้าไม่ใช่บาเรล่าแล้วยังค่อนข้างช้ากับ speed บอลโดยเฉพาะอินเตอร์ต้องการสามแต้มในเวลานี้เป็นอย่างมากนะครับทำให้ ในภาพรวมในครึ่งเวลาแรกเราเราค่อนข้างที่จะมีโอกาสในการเข้าทำน้อยมากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในครึ่งเวลาหลังคงต้องบอกว่าอินซากี้แก้เกมได้ไวมากๆผมไม่แน่ใจหรอกว่าอินซากี้ไปกระตุ้นลูกทีมยังไงในช่วง พักครึ่งนะครับแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือหลังจากที่ครึ่งหลังเริ่มต้นอินเตอร์ เล่นฟุตบอลได้เร็วขึ้น dynamic ของเกมมัน push ไปข้างหน้าไวมากๆไว speed บอลทุกอย่างมันไวกว่าครึ่งเวลาแรกเป็นอย่างมากเลย นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราได้ประตูขึ้นนำเร็วในนาทีที่ห้าสิบจากดาวิเด ฟรัตเตซี่แม้ว่า ลูกยิงของฟรัตเตซี่จะมีโชคช่วยค่อนข้างเยอะก็ตามแต่ประตูก็คือประตูครับแล้วก็เป็นจังหวะเข้าทำที่ผมคิดว่าเป็นจังหวะเข้าทำที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ speed บอลไวกว่าครึ่งเวลาแรกซึ่งอันนี้ผม happy มากๆนะครับ จากประตูนี้ครับมี stat บอกว่าอินเตอร์ได้กลายเป็นทีมที่ยิงประตูในช่วงสิบห้านาทีแรก ของครึ่งเวลาหลังมากที่สุดเจ็ดประตู มากที่สุดของเซเรียอาในตอนนี้นะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวที่ ที่โจมตีได้ฉับไวขึ้นจริงๆเนี่ยโดยเฉพาะ ลูกที่สองที่เกิดขึ้นนะครับจากจังหวะของบอลที่มาจากซิลินสกี้นะครับแล้วป้ายกลับมาให้บาเรล่าก่อนที่จะ แทงทะลุแล้วให้เลาตาโร่ดีดคืนหลังให้ฟราเตซี่ยิงลูกเนี้ยสุดยอด perfect เป็นการเขาทำที่แบบ โอ้โหสวยงามมากแล้วก็คิดว่าเป็นประตูที่แบบ มันดีมากๆทำให้สถานการณ์ต่างๆมันปลดล็อกขึ้นนะครับ พออินเตอร์ขึ้นนำ สองศูนย์ ครับ อินซากี้ทยอยถอดตัวหลักออกจาก เกมเลยครับโดยเฉพาะในรายของมากุสตูรามซึ่งโอเคเกมนี้ตูรามอาจจะไม่ได้โดดเด่นแต่คงต้องบอกว่าตั้งแต่คัมเปียนาโตฤดูกาลนี้เริ่มต้นขึ้นตูรามเป็นแนวรุกที่สำคัญกว่าเลาตาโร่ไปแล้วนะครับซึ่ง การที่ตูรามถูกเสียบจากครึ่งเวลาแรกแล้วก็ ในตอนที่ทีมนำ สองศูนย์ แล้วคิดว่าโอเคมันไม่ต้องใช้บริการของตูรามแล้ว การส่งเมดิทาเรมี่ผมคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าเป็นการเพิ่มจำนวนนาทีการลงสนามของเมดิทาเรมี่ด้วย แล้วถ้าพูดถึงภาพรวมของตาเรมี่เนี่ยผมคิดว่าเขาเล่นได้ดีนะครับ มีทักษะการเลี้ยงบอลที่ดีแล้วก็สามารถดึงตัวประกบดึงตัวแนวรับของเอมโปลีให้เข้ามาหาตัวทาเรมี่ได้ดีแล้วก็เปิดให้อินเตอร์มีช่องว่างในการเข้าทำซึ่งผมว่าอันเนี้ยเป็นจุดที่ดีมากๆของทาเรมี่นะครับ ส่วนประตูขึ้นนำ สามศูนย์ ก็คงต้องชมทาเรมี่ก่อนเหมือนกันครับเพราะว่าทาเรมี่คือคนที่วิ่งไป press เข้าใส่เดวิสบาสเกสซึ่งเป็นผู้รักษาประตูของเอมโปลีนะครับ ก่อนที่ บาสเกสจะจ่ายบอลพลาดไปเข้าทางนิโคโลบาเลล่าแล้ว assist ให้เลาตาโรมาร์ติเนส ยิงประตูปิดกล่องสามประตูต่อศูนย์ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าประตูนี้จะเป็นประตูที่เรียกความมั่นใจ ให้กับเลาตาโรใน ช่วงเวลาที่เหลือของเซเรียอาซีซั่นนี้หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆ เลาตาโร่กลายเป็นนักเตะต่างชาติที่ยิงประตูให้กับอินเตอร์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ประตูอันนี้เคลียร์นะครับ ส่วนโตมัสปาลาซิออสนะครับ ปราการหลังดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาที่เราเพิ่งซื้อในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายหน้าร้อน มีเวลาลงสนามประมาณสิบนาทีเศษๆนะครับยืนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทางซ้าย แล้วก็ขยับยานบิเซกมาเล่นตรงกลางแต่ภาพรวมก็ยังไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าเวลาในการลงสนามในการพิสูจน์ตัวเองค่อนข้างน้อยแล้วก็ในเวลานั้นทีมนำถึง สามศูนย์ แล้วมันแทบจะไม่มี อะไรแล้วแม้ว่าช่วงหลังกองหลังหรือ defensive phase หรือการเล่นเกมรับของเราค่อนข้างแย่แต่ว่า สำหรับเกมนี้คิดว่ามันไม่น่ามีอะไรละ แล้วก็ ตลอดครึ่งเวลาหลังผมก็ยังคิดว่า บาเลล่ายังเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของอินเตอร์ในวันนี้นะครับ เพราะผมมองแล้วว่าทุกจังหวะทุกการครองบอลทุก run หรืออะไรก็ตามที่ออกจากเท้าบาเลล่ามันสามารถสร้าง การเปลี่ยนแปลงให้กับอินเตอร์ในทางบวกได้ ตลอด เก้าสิบ นาทีเลยซึ่ง ซึ่งส่วนตัวผมให้นิโคโลบาเลล่าเป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับ สำหรับชัยชนะในเกมนี้ทำให้อินเตอร์ยังคงอยู่ในเส้นทางของการไล่ล่าสคูเดโตสมัยที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือคุยกันหลังเกมครับพบกันใหม่ในเกมหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ